ก็สวัสดีทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนกันอีกเช่นเคยครับผม ครับวันนี้เราก็ จะมา แยกกอบอนสีนะครับ แยกกอแยกหน่อ ตัวนี้ <coughs> เป็นลูกไม้นะฮะ เป็นลูกไม้ผสมกับอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ได้มาตอนนั้นต้นเล็กๆนะตอนนี้ก็โอ้โหกอแน่นๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้ที่เลี้ยงมาได้สักพักแล้วนะ สักพักใหญ่ๆ <coughs> ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่แบบว่าปล่อยทิ้งเลยนะฮะ หายไปเยอะเหมือนกันช่วงที่เข้า มีนาเมษาพฤษภา ช่วงสามเดือนเกือบ4 เดือนนะ จะ ทำต้นไม้ไม่ได้เลยนะเพราะว่าอากาศมันร้อนร้อนแบบร้อนจัด อันนี้ก็คือ เอามาจับใส่กระถางตอนแรกเขาอยู่ ในป่า <laughs> เขาอยู่ในป่าเพราะว่ามันก็ติดอยู่กับกระถางเก่าอะไรพวกนี้นะ ก็โยนทิ้งไป พอโดนฝนใหม่ปุ๊บเขาก็งอกขึ้นมา ก็เอามาจับใส่ก็แตกหน่อกันเยอะแยะเลยนะ เดี๋ยวเรามาเช็คหัวกันนะครับว่าจะได้สักกี่ต้นกันนะฮะเช็คหัวเช็คหน่อ ออกยาก ดูไส้เดือน <laughs> ไส้เดือนของแท้ ครับค่อยๆแยกนะฮะ ค่อยๆแยก จริงๆแล้วผม กะจะ เอาไว้ทำดอกนะแต่ แยกไว้ดีกว่าแยกตั้งฟอร์มนะ ออกมาทำไม ปึ๊บมาดูเช็คหัวหัวน่าจะไม่ใหญ่นะถ้าหัวใหญ่ปานนี้ให้ดอกไปแล้วนะฮะ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะได้สักกี่ต้นกันนะ โอ้โหหลอดนี้สวยหลอดในสวย ต้นนี้สวยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นต้นแม่เขานะ ไม่น่าใช่ต้นแม่น่าจะยุบ หนึ่งสองฮึบ มีต้นที่หนึ่ง หักแบบนี้เลยครับ ทำต้นไม้อย่าไปถนอม ไม่ดีหรอก ยิ่งถนอมมันยิ่งพัง ใช่ อันนี้ต้นที่สอง ปึ๊บ ปึ๊บ สามฟอร์มไม่สวยนะเพราะว่าช่วงนี้ แสงน้อยนะ แสงน้อยต้นไม้ก็จะยืดนะครับไม้ก็จะยืดขึ้น ยืดหาแสงนะเป็นประเภทหิวแสง อ๋อนี่ไงหัวต้นแม่เขา นี่คือหัวหลักนะฮะ หัวหลักซึ่งยุบไปแล้วแล้วก็กลับมาใหม่นะ เอาไว้ผ่า 5 6ได้6ต้นนะครับ กอนี้ได้6ต้น กับหัวใหญ่หัวหนึ่งอุ้ย หัวนี้เดี๋ยวจะทำการผ่านะครับ เป็นหัวที่แก่แล้วนะ เนี่ยเป็นหัวที่แก่แล้ว เปอร์เซ็นต์งอกก็อาจจะ เยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจวันนี้ ติดมา หาย โอเค ทำการแยกโดยรวมประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเวลาเหลือเราจะไปจับ ใส่กระถางแยกตั้งฟอร์มนะครับ แต่ตู้ไม่พอใส่แล้วดิปัญหา อาจจะต้องเลี้ยงไว้นอกตู้ก่อน เดินไปเลย จับใส่ไปเลยถ้ามันรอดมันก็รอดเอง ไม้ถ้ามันจะไม่รอด ถนอมให้ตายมันก็ไม่รอดนะ <laughs> ปลูกไว้เถอะ ปลูกที่เราขายไปสวยที่เขา <laughs> โอเค ยัดเข้าไป นี่เป็นตัวตั้งแม่นะฮะ นี่ครับผม ลาน้อยแสงน้อยนะฮะเดี๋ยวต้องขอตัวลากันไปก่อน โอกาสหน้าจะมีคลิปดีๆมานำเสนอกันอีกไปแล้วครับสวัสดีครับ